นี่ process คือตัวนี้ ถ้าเป็นกายภาพครับ
อ่า
นี่เลย
ครับผมสวัสดีครับอันนี้
สวัสดีครับผม
เป็นกลุ่มอะไรยังไงครับจากไหนครับบอกชื่อก่อนดิ
อ๋อผมเอกสยามงามดีอยู่ห้วยน้ำกืนเวียงป่าเป้าเชียงรายครับผม
ครับ นี่ครับ
สวัสดีครับภูเมธภูมิธนเมธครับจากวิสาหกิจชุมชนกาแฟพิเศษห้วยน้ำกืนครับ
ครับแล้วที่ไปยืนครับ
ครับอาจารย์วิสุทธ์ครับก็เป็นนักวิจัยนะครับจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาเชียงใหม่ครับ
อ๋อ ครับผมแล้วเป็น
ค่ะ
เป็น
เรียกอาจารย์ต่ายก็ได้ค่ะจากมหาลัยแม่โจ้ค่ะเป็น
ครับผม
Coffee Lover ค่ะ
อ๋อครับผมคราวนี้ อันนี้คือกำลังทำอะไรครับ
อ๋อกำลัง
พูดให้ฟังหน่อย
จะชงกาแฟให้ดื่มครับผม
อ้าวคนชงก็ชงคนอธิบายก็อธิบายไป
ครับก็กลุ่มวิสาหกิจชุมชนกาแฟพิเศษห้วยน้ำกืนนะครับเราก็มีผลิตภัณฑ์มากมายจากกาแฟนะครับกาแฟพิเศษนะครับที่มาโชว์ในวันนี้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่มาชงโชว์แล้วก็ให้ลิ้มรสกันภายในงานในวันนี้นะครับ
อ่าฮะ อ่า อันนี้คือเป็นความเป็นมาที่ อยู่ในชุมชนอยู่ในหมู่บ้านเราปลูกกาแฟปลูกชามาแต่ปู่ย่าตายาย
ใช่ครับของเราปลูกกาแฟมามากกว่า 45 ปีครับได้รับพันธุ์กาแฟจากเทพเสด็จครับซึ่งในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงพระราชทานให้ปลูกกาแฟที่นั่นแล้วเราก็รับช่วงต่อครับมาปลูกที่บ้านห้วยน้ำกืนของเราครับ
นี่หลังจากกาแฟกี่ปีนะ
ประมาณ 45 ปีครับที่เข้ามา
45 ปีเดี๋ยวค่อยพูดถึงต้นชา300 ปี
อ่า
แล้วหลังจากที่ทำกันมา45 ปีแล้วจนได้รับ พันธุ์มาจากพระราชทานแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็เอามาทำแล้วต่อมายังไงถึงได้มา ร่วมกับ นักวิชาการนักวิจัยเป็นมายังไง
จริงๆเราทำกาแฟมามากกว่า 45 ปีก็จริงครับแต่ทำในรูปแบบของ commercial ครับก็คือแบบขายในรูปแบบของล้างน้ำสีนะครับแล้วก็เอามาขายในรูปแบบนี้
เออ เออ อืม
นะครับ พอมาช่วงประมาณ 4-5 ปีนะครับเราอยากพัฒนาคุณภาพกาแฟของเราครับแต่ไม่มีองค์ความรู้ก็เลยไปต่อไม่ได้ครับตรงนี้ก็เลยเข้าไปหาทางอาจารย์ครับอาจารย์ก็
ครับ ครับ ครับครับ อ๋อเลยครับผม
ครับผม
ใช่ครับ
ก็เลยได้ไปเชื่อมโยงกับสถาบันการศึกษาว่าด้วยการศึกษาวิจัย
ใช่ครับ
กาแฟที่เราทำอยู่
ใช่ครับ
แล้วข่าวอาจารย์แล้วว่าเข้าลงไปหาชุมชนชาวบ้านยังไงถึงได้เข้าไป
ครับ
ถึงเข้าเจาะเข้าไปหาเขาได้เขาถึงเชื่อ
ก็ ครับก็จริงๆคือทุนเดิมนะครับทุนเดิมของห้วยน้ำกืนนะครับก็คือตั้งแต่บรรพบุรุษนะครับ ก็คือทำเรื่องของกาแฟอยู่แล้วนะครับดังนั้นก็คือด้วยสภาพอากาศที่มันเปลี่ยนแปลงไปถูกไหมฮะดังนั้นบริบทของการรับมือในเรื่องพวกนี้ดังนั้นมันต้องเข้ามามีส่วนร่วมในภาควิชาการเข้ามาด้วยก็เราลงเข้าไปช่วยอยู่3ส่วนด้วยกันนะครับส่วนที่1คือเรื่องการบริหารจัดการแปลงให้เกษตรกรเข้าใจในเรื่องของ
ครับ
ดินนะครับว่ามีแร่ธาตุอะไรบ้างนะครับ เกษตรกรก็สร้างความตระหนักตรงนี้ดังนั้นก็คือไปเชื่อมโยงการใส่ปุ๋ยที่ถูกต้องตามอัตราส่วนที่เหมาะสม เรื่องที่2เราก็ทำการติดตั้งเครื่องมือเรียกว่าเทคนะครับ เรียกว่าเทคโนโลยีที่เหมาะสมกับชุมชน ปรับให้เหมาะสมกับชุมชนนะครับ ก็คือเอาไปวัดความชื้นนะครับในดิน แล้วก็วัดการคายใบของ น้ำกาแฟนะครับคายใบของกาแฟ แล้วก็เรื่องของโรงตากนะครับ ก็เป็นที่มาของโครงการบพท.นะครับ ในการยกระดับคุณภาพของกาแฟลุ่มน้ำกวงนะครับ ก็ พื้นที่ของ ห้วยน้ำกืนก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ที่เราพัฒนาขึ้นก็ได้รับนักวิจัยจากทางท่านอาจารย์ต่ายนะครับ จากม.แม่โจ้มาช่วยด้วยครับ
ค่ะ
ครับหลังจากที่เข้าไปหาอาจารย์
วิสุทธ์ครับ
วิสุทธิ์พอไปหาอาจารย์วิสุทธิ์ที่มหาวิทยาลัย
ครับเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาเชียงใหม่ครับ
มหา ครับผมไม่ต้องพูดซ้ำพูดซ้ำก็ไม่เหมือนแล้วก็มาหาอาจารย์จาก
มหาลัยแม่โจ้ค่ะ
มหาลัยแม่โจ้แหมถ้าแม่โจ้เลยถ้าเป็นผู้อาวุโสผมมาอีกคนนี้ นี่ใช่เลยเนี่ยแม่โจ้นี่ ครับแล้วก็จนมาถึง ไอ้คนรุ่นใหม่
ครับ
วันนี้เราโชคดีที่ไม่เจอแบบคนแก่มาออกบูธคนรุ่นใหม่ที่เป็นอนาคตของชาติ คนรุ่นใหม่เอาสิ่งที่อาจารย์ ศึกษาวิจัยมาให้ทำยังไงต่อ
หลังจากที่อาจารย์ได้ย่อยข้อมูลเป็นเทคโนโลยีเพื่อส่งต่อการใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเกษตรกรเองตัวชุมชนเองหรือแบบในวงกว้างเนาะก็คือคนทำกาแฟในลุ่มแม่น้ำกวงเองครับมันง่ายต่อการทำครับไม่ว่าจะเป็นการตรวจค่าดินหรือวัดค่า pH เบื้องต้นหรือแม้กระทั่งการตรวจสอบดินในแปลงของเราครับในเบื้องต้นโดยการจับสัมผัสแล้วก็ทดสอบในเบื้องต้นนะทำให้เราแยกแยะคุณภาพนะครับแล้วก็สามารถ ทำการบำรุงตั้งแต่ดินนะครับดูแลต้นกาแฟได้นะครับอย่างแบบง่ายง่ายต่อการส่งต่อและง่ายต่อการปฏิบัตินั่นเองนะครับมันก็เป็นโจทย์ที่ง่ายต่อการทำในการทำ กาแฟปัจจุบันนะครับ หมายถึงว่าใครก็ทำได้
มัน มีความจำเป็นไหมว่า ความรู้ทางวิชาการทางวิทยาศาสตร์ ที่มันเข้ายากถึงเหลือเกินแล้วแหละชาวบ้านเนี่ยมีความจำเป็นสำหรับชาวบ้านไหมที่ว่าจะต้องเข้าไปถึงเข้าไปศึกษาแล้วเอามาถอดแบบเอาไปย่อยเอามาทำที่บ้านเรามีความจำเป็นไหม
จำเป็นอย่างมากครับจริงๆความรู้วิทยาศาสตร์อะมันเกิดจากความเข้าใจอย่างถูกต้องตามหลักวิทยาศาสตร์จริงๆครับแต่จะมีกี่คนแล้วครับที่ย่อยข้อมูลให้ต่อง่ายต่อการนำไปใช้แล้วก็หยิบไปใช้ได้เลยนะครับอันนี้คือโจทย์หลักที่เกษตรกรต้องการแล้วก็เข้าถึงองค์ความรู้ที่เป็นวิทยาศาสตร์จริงๆครับ
แสดงว่าอาจารย์เรียนมาสูงเรียนมามากจบด็อกเตอร์มาหลายใบ เวลาลงมาหาชาวบ้านสามารถอู้คำเมืองพูดคำเมืองกับชาวบ้านให้เข้าใจถอดย่อยข้อมูลเป็นภาษาคำเมืองได้ งั้นกะ
ก็
ย่อยเป็นภาษาคำเมือง
อย่างนี้ฮะ อย่างนี้ก็คือว่าในส่วนของมหาลัยเราเองนะครับก็เข้าใจในบริบทเรื่องนี้ก็คือเราเรียกว่า
ครับ
social lab นะครับก็คือหมายถึงว่าเอากลไกเรื่องพวกนี้
อืม
ย่อยวิทยาศาสตร์อย่างง่ายนะครับภาษาอย่างง่ายให้เกษตรกรได้เข้าใจนะครับดังนั้นกลไกเรื่องของ
อืม
social lab ความหมายคือไม่ต้องเข้าไปที่มหาลัยเราเอาแลบง่ายๆนะครับวิธีการง่ายๆแล้วก็การเข้าใจง่ายๆนะสื่อสารให้เกษตรกรได้ลงมือปฏิบัติได้เอาไปใช้งานได้อย่างจริงนะครับดังนั้นเกษตรกรหลังจากที่เรา move on ออกมา move ออกมานะครับเกษตรกรสามารถลงมือปฏิบัติได้เลยนะครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับที่เราใช้กลไกอันนี้
ครับ มันสะท้อนไปถึงเมื่อปี 2504 ผู้ใหญ่ลีไปประชุมมาแล้วเอาสุกรมาบอกชาวบ้านชาวบ้านมันอีหยังหวาอีหยังหวาเพราะฉะนั้นอาจารย์ไปเรื่องสุกรมา กลับมาบ้านเราต้องมาพูดเรื่องให้ชาวบ้านเข้าใจว่ามันก็คือหมูบ้านเราใช่ไหมอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ครับ
คือย่อยให้มันจนชาวบ้านเข้าใจแล้วรับได้
ใช่ รับได้ง่ายต่อการ
แล้วมีประโยชน์
มีประโยชน์มากครับแล้วก็บอกได้เลยว่าสิ่งที่อาจารย์ส่งต่อให้ครับมันสามารถหยิบยกแล้วก็ส่งต่อไปแต่ให้ในชุมชนแล้วก็คนทำกาแฟได้อย่างง่ายมากยิ่งขึ้นครับ
อืม
ซึ่งณตอนนี้ครับบอกเลยว่าเราค่อนข้างที่จะประสบผลสำเร็จอย่างมากมีพัฒนาการเรียกได้ว่าเพียงไม่กี่ปีเราสามารถก้าวถึงกาแฟที่เรียกว่ากาแฟคุณภาพได้ คุณภาพในที่นี้ผมหมายถึงว่าคนชิมก็สามารถเข้าถึงครับแล้วก็คนชิมก็สามารถได้กินกาแฟดีๆในทุกๆวันครับ
อืม อันนี้พูดกันตรงๆไม่ใช่ไปเยินยอให้นักวิจัยให้สถาบันบพท.ให้ท่านผู้อำนวยการบพท.หลงดีใจในคำพูดของเราพูดกันตรงๆดีก็ว่าดีไม่ดีก็ว่าไม่ดี
ครับ
อาจารย์ผมขอเสริมบ้างดีกว่าครับอาจารย์พอดีที่เราอะครับเราอะทำกาแฟมาก่อนหน้านี้ประมาณสัก2-3
เห็นมีความเห็นยังไง ฮะ อืม
ปีแล้วนะครับแล้วทีนี้มันเกิดปัญหาที่เรามันมีปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้แล้วก็เราไม่รู้ว่ามันจะเกิดเมื่อไหร่นี่ประมาณเนี้ยครับแล้วพอดีมีไปหาปรึกษาอาจารย์ครับแล้วอาจารย์มีโครงการนี้ขึ้นมาแล้วก็มีพวก
อืม
เครื่องมือวัดอุณหภูมิวัด ค่าความชื้นของในดินอะไรเงี้ยครับ
อืมอืม
เพื่อป้องกันการก่อนที่มันจะเกิดนะครับ
อืม
อันนี้ดีกว่าเพราะว่ามันมีแอปตัวหนึ่งที่ติดตั้งไว้ในไร่ครับว่า
อืม
เราสามารถไปที่ไหนก็ได้แต่เราสามารถดูข้อมูลในไร่ได้ว่าเฮ้ยวันนี้ฝนจะตกนะเราตากกาแฟไว้เราควรคุมเนี้ยเราก็โทรไปบอกที่บ้านยังทันเนี่ยครับ
จะเลยว่าสิ่งที่ทาง ข้างบนก็ได้หรือทางสถาบันการศึกษาหรืออาจารย์หรือนักวิชาการที่ไปเรียนมาเนี่ย มีประโยชน์ต่อชุมชนจริงๆได้ประโยชน์เอามาใช้ประโยชน์ได้
ใช่ครับ ครับเราอาจจะเป็นโมเดลเล็กๆก่อนครับหลังจากนั้นเราจะอาจจะขยายให้หมู่บ้าน
เป็นโมเดลนั้นแปลว่าอะไร
เหมือนอ๋อเป็นกลุ่มเล็กๆที่ทำเพื่อก่อนครับ
ที่บ้าน โมเดลไอ้หยังวะเป็นอะไรนะ
<laughs> มันเหมือนเป็นกลุ่มต้นแบบ
เป็นกลุ่มต้นแบบถ้าฝรั่งฟังก็คือโมเดล เป็นโมเดลสำหรับฝรั่ง
มาครับผมครับผม
ถ้าฝรั่งถามว่าไอ้ต้นแบบมันคืออย่างก็บอกมันว่านั่นน่ะที่บ้านเมืองเรียกโมเดลแต่บ้านกูเรียกต้นแบบ
อ๋อครับ ครับผม
ครับผม แล้วในฐานะผู้ไปให้ไปอุตส่าห์ไปเรียนไปศึกษามาแล้วเอามาส่งต่อเห็นอย่างนี้แล้วรู้สึกยังไงครับ
ค่ะ แต่ว่าอันเนี้ยที่เรามองว่า ทำไมองค์ความรู้ในมหาลัยนะคะ
อืม
จะลงมาหาพื้นที่ข้างล่าง
ครับ
มันต้อง matching กันระหว่างผู้ให้กับผู้รับ
เดี๋ยว
matching
เออ
คือ
โอเค คือ มัน
เอาพูดภาษาอังกฤษ
เออ
ชีพนี้ฮะมีภาษาอังกฤษนะ
ไม่คือ
ช่วยกันแปลหน่อย
matching คืออะไรคือเชื่อมเข้าหากันได้
ล้าง
จับคู่
ผสมผสานกันจับคู่
จับคู่กันพอดีอย่าง
พูดกันภาษากันรู้เรื่อง
ค่ะคือคุยกันในภาษาเดียวกัน
อืม อืมครับ
เนื่องจากว่าอย่างที่เห็นนะคะเกษตรกรผู้ปลูกกาแฟนะส่วนใหญ่จะเป็นเจนจะเป็นรุ่นนี้อย่างที่
อืม เห
เห็น
ตุที่ผมต้องมาขอยืนคุยเพราะว่า
อ่า ค่ะ
ผมไม่เห็นภาพคนแก่มาออกงานแล้วก็ไปหวังอนาคตมันจะเจริญรุ่งเรือง
อ่า
ที่ผมมายืนคุยก็ไอ้สองคนนี้ก็เพราะว่าเฮ้ย มัน
แล้ว
คนเจลนี่มันมาเล่นอย่างนี้มันเป็นความหวังของชาติเลยเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเนอะ
ใช่ ใช่ ถูกต้องค่ะตอนเนี้ยถ้าเราพูดถึงเกษตรกรผู้ปลูกกาแฟจะเป็นรุ่นนี้ทั้งหมด
อืม ยากไหมที่จะสร้างเจล
ฉะนั้น เวลาเราคุยกันภาษาวิทยาศาสตร์อย่างง่าย
อ่ะ เออ
เชิงตัวเลข
อืม
มันสามารถต่อยอดแล้วก็ขยับให้เขาลงมือปรับเปลี่ยน ได้ง่าย
แล้วนั้น ยากไหมที่จะไปขุดเอาเจลนี่มาให้สนใจกิจกรรมเกษตร
อ่ะแต่อย่าเรียกเจนสิ
เออรุ่นเนี่ยไอ้พวกเนี้ย
ไม่ยากครับ
ไอ้พวกเนี้ย
เห็นไหมเป็นเพราะอาจารย์อะทำให้ผมเป็นด้วยอ่ะ
อาจารย์รุ่น ทีนี้รุ่นนี้มันอย่างกาแฟพิเศษเนี่ยครับ
ครับ
มันจะเป็นเฉพาะกลุ่มรุ่นใหม่คนรุ่นใหม่
ค่ะ
อืม
ที่เพิ่งหัดดื่มกาแฟอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
จะชอบกินผลไม้เบอร์ดี้เอ้ยบอสไม่ใช่บอดี้ไม่ได้อีกอะ
อ่ะ
กิน
แล้วตอบผม ยากไหมที่ไปขุดเอาเด็กรุ่นนี้ขึ้นมาให้มาสนใจในรากเหง้าของตัวเองยากไหม
โอ้แต่ว่าไม่ยาก
ไม่ยาก
เพราะว่าจริงๆอ่ะ เขาเนื่องจากว่ากาแฟมันเป็นพืชที่มีมูลค่า แล้วก็ด้วยยุคสมัยนะตอนเนี้ยทุกคนอยากกลับบ้าน
อืมอืมอืม
เนี่ยตอนเนี้ยคือรุ่นเนี้ยเหมือนกันก็คือเขาก็เป็นลูกหลานของคนห้วยน้ำกืนแล้วกลับมาอยู่ที่บ้าน
อืม
ผมกลับอยู่บ้าน 4 ปีละ
แล้วตอนเนี้ย แล้วจะทำยังไงให้ ทำอาชีพสร้างรายได้ แล้วก็เกิดรายได้ในชุมชนได้
อืม อืม
แล้วจุดเด่นของพื้นที่สูงก็คือเขาสามารถปลูกกาแฟได้
อืม
มีต้นตออยู่แล้วเดิมฉะนั้นเขามาพัฒนาตรงนี้มันต่อยอดไปข้างหน้าได้เป็นมรดกได้แต่มองว่ายั่งยืนแน่นอนสำหรับพืชกาแฟแล้วก็ช่วยรักษาป่าด้วย
อืม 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 แล้วดีใจไหมที่เอาแบบรากเหง้าที่คนพ่อคนแม่ทำเอาไว้แล้วเอามาสานต่อรู้สึกภูมิใจไหม
ภูมิใจมากครับ
ดีใจไหมที่คนพ่อคนแม่เราทำเอาไว้นี่มันมีคุณค่าจริงไหม
จริงครับจริงๆเราเรียกว่า
แล้วขอบคุณคุณคนพ่อคนแม่เราที่ขอบคุณ คนพ่อคนแม่ที่ทำไว้ให้
ใช่ครับ
ขอบคุณบรรพบุรุษดีกว่าครับ
โอ้ใช่ใช่ใช่
ที่ยัง
ขอบคุณบรรพบุรุษที่สร้างรากเหง้า
ที่สร้างแล้วก็ยังรักษาไว้
อืม
ให้คนรุ่นหลังได้เห็นนะครับ อย่างต้นชา200-300 ปีอย่างเงี้ยครับหายากมากก่อนที่จะโดนโค่น
อืม ภูมิปัญญาที่บรรพบุรุษสร้างไว้มีคุณค่าต่อคนรุ่นใหม่ไหม
ใช่ครับ สามารถเอาคนรุ่นใหม่ครับ ต้องเอาไปต่อยอดให้ได้
อืม
เหมือนเป็น
แล้วก็
ครับ
รากฐาน
รักษาครับ
เก็บเกี่ยวเรื่องราว
คราวนี้ผู้ให้บ้างอาจารย์
ครับ
ในฐานะผู้ให้เห็นผู้รับ ตอบมาอย่างนี้ในฐานะยืนฟังอยู่ข้างๆรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
ก็สิ่งหนึ่งนะครับก็ ประทับใจนะครับ ผมมองว่ามันจะต้องถูกขยายผลในเชิงพื้นที่ในการทำงานต่อไปอีกเรื่อยๆนะครับเพราะว่า พื้นที่ห้วยน้ำกืนตอนนี้ก็จะเป็นต้นแบบของการที่จะ ขยายผล ในสิ่งที่ถ้าวันหนึ่งหมายถึงว่านักวิจัยของเราเอง
อืม
ไหวตัวกลับมาอยู่ในภาคของมหาลัยแล้วนะครับ
อืม
กลไกต่างๆที่เราช่วยเหลืออยู่ตรงนี้มันสามารถที่ น้องๆนะครับทีมงานห้วยน้ำกืนสามารถที่จะทำเองได้อันนี้คือสิ่งที่ยั่งยืนและสำเร็จมากที่สุดนะครับเราก็อยากหวังอยากจะให้เป็นอย่างนั้นว่าห้วยน้ำกืนเข้มแข็งแล้วก็ยังเป็นตัวส่งทอดในการขยายผลให้กับพื้นที่อื่นๆได้ต่อไปอีกครับ
ในฐานะผู้ให้มีความรู้สึกยังไงที่ผู้รับ ให้คำตอบออกมาอย่างนี้
อ๋อค่ะก็เราคิดว่าเราคบกันแล้วเราคบกันเลย
เหรอ
ฉะนั้น เมื่อเรารู้จักกันแล้ว โจทย์มาจากเขา เราก็ช่วยเหลือกันไปตลอดแบบนี้ค่ะค่ะก็ถ้ามันมีตรงไหนที่ยังจะเป็นโจทย์ ในชุมชนที่สามารถให้ทางมหาลัยหรือหน่วยงานช่วยได้ก็เราสามารถที่จะเชื่อมต่อให้ได้หรือถ้ามันเป็นความเชี่ยวชาญของเราเราก็สามารถจะร่วมกันแก้ปัญหาตรงเนี้ยเพื่อให้มันขยับขึ้นไปได้สูงขึ้นสูงขึ้นมีมูลค่าแก้ไขปัญหาให้ทางชุมชนได้มากขึ้นค่ะและน่าจะเป็นภาพเนี้ยที่การวิจัยเชิงชุมชนน่ะมันจะได้ขยับไปได้ไกลแล้วก็ขยายผลได้อันนี้สิ่งที่ต่ายมองนะค่ะ
ครับ แล้วคราวนี้มาถึงคิว คนรุ่นใหม่ที่ต้องพูดให้มันเท่ก็คือพูดให้เท่ก็คือเจลเนี้ย จะพูดคนให้เจลเดียวกันได้รู้ว่า ถ้าแต่กลับบ้านถ้าอยากจะกลับบ้าน ขุดหา รากเหง้าที่บรรพบุรุษสร้างเอาไว้แล้วมาต่อยอดอย่างนี้ มีคำแนะนำอย่างไรมีความเห็นอย่างไรที่จะส่งต่อให้เจลเนี้ยรุ่นเนี้ย
ครับ
ผมเชื่อว่าจะมีดูอยู่บ้างอ่ะทั่วประเทศ อ้าวเป็นอะไรใครเริ่มก่อน
ผมเริ่มก่อนแล้วกัน คำว่าอาจจะเป็นว่ายังชีพให้เจริญได้ยังชีพจริงๆอ่ะมันอยู่ไม่ถึง100 ปีหรอกครับอาจารย์แต่ถ้าเกิดยั่งยืนอ่ะมันอาจจะยั่งยืนในที่นี้คือหมายถึงดูแลป่าดูแลธรรมชาติให้ยั่งยืนอ่ะมันต้องมากกว่า100 ปีแน่ๆ ครับผม
ครับสำหรับ
จะพูดถึง รุ่นเดียวกันเนี่ย
ครับ
ให้มา เอาภูมิปัญญาดั้งเดิมของปู่ย่า ตายายทำไว้เมื่อ10 ปี 40 กว่าปีที่แล้วเอามาพูดในวันนี้อย่างเท่ๆเลย
ครับ ครับ ครับ
อย่างมีคุณค่าเลย
ครับ
จะพูดกับพวกว่ายังไง
ก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณเนาะธรรมชาติที่บรรพบุรุษส่งต่อมาให้ครับไม่ว่าจะเป็นสภาพแวดล้อมดีๆแหล่งป่าต้นน้ำดีๆ อากาศบริสุทธิ์ที่เราหายใจได้อย่างแบบบริสุทธิ์ใจครับแล้วก็แบบกล้าพันธุ์ต่างๆที่ท่าน มีไว้ให้เนาะไม่ว่าจะเป็นต้นชาหรือต้นกาแฟที่เป็นมรดกที่ส่งต่อทางแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับโอกาสดีๆจากทางภาครัฐเนาะทางบพทนะครับทางมหาลัยราชมงคลล้านนาแล้วก็มหาลัยแม่โจ้นะครับที่มอบโอกาสดีๆไว้ให้เนี่ยมันคือพื้นฐานและรากฐานแก่นของวัฒนธรรมของเราจริงๆครับที่เราปูไว้พร้อมหมดแล้วถ้าคนรุ่นใหม่ที่สนใจกลับมาบ้านนะครับเราก็พร้อมต้อนรับนะครับเราเชื่อว่าแต่ละท้องถิ่นของบ้านท่านนะก็มีของดีๆและรอท่านกลับไปพัฒนาและต่อยอดต่อไปครับ ขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ